สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เรามาทบทวนเกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้ในการเกษตร เพื่อที่จะนำความรู้มาใช้ในงานเกษตรที่อยู่ในบ้านของนักเรียน หรืองานเกษตรที่อยู่ในสวนเกษตรพอเพียงค่ะ
เครื่องมือการเกษตรเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยทุ่นแรงในการทำงานด้านเกษตรกรรม ควรเลือกให้เหมาะสมกับการทำงาน ลักษณะของงานก็จะช่วยทำให้งานของเราเสร็จได้รวดเร็วทันใจและได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นค่ะ เราควรรู้จักเครื่องมือทางการเกษตรและเรียนรู้วิธีการใช้งานพร้อมทั้งวิธีการเก็บรักษาเครื่องมือทางการเกษตร เพื่อนำไปใช้ให้เหมาะสมกับงาน หากใช้ไม่เหมาะสมกับงาน อาจจะทำให้เกิดการเสียหาย งานก็ไม่สำเร็จรุ่ร่วงค่ะ ข้อแนะนำก่อนใช้และหลังใช้เครื่องมือการเกษตรนะคะ ควรจะตรวจสอบเครื่องมือการเกษตรก่อนใช้งานทุกครั้ง ถ้าอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมใช้งาน ควรซ่อมแซมให้เรียบร้อยก่อนนำเอาไปใช้งานนะคะ และหลังจากที่ใช้งานเสร็จแล้ว ควรล้างและจัดเก็บเป็นที่เป็นทาง เพื่อความสะดวกและปลอดภัยในการใช้งานครั้งต่อไปค่ะ เรามารู้จักเครื่องมือการเกษตรที่ใช้กับงานดินนะคะ ชนิดที่หนึ่งคือช้อนปลูก การใช้งานใช้สำหรับขุดย้ายต้นกล้าพืชไปปลูก หรือขุดหลุมปลูกพืช หรือใช้ขุดและตักต้นกล้าของพืช เพื่อนำไปปลูกในหลุมที่เตรียมไว้ การใช้ช้อนปลูกจะช่วยให้ต้นกล้าไม่ได้รับความกระทบกระเทือนนะคะ ความปลอดภัยในการใช้งานช้อนปลูก ตอนปลายของช้อนปลูกก็จะมีลักษณะแหลมค่อนข้างคม ในขณะที่ใช้งาน ถ้าผู้ใช้ไม่ระมัดระวังอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ ดังนั้นการใช้ช้อนปลูกก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วยค่ะ
การทำความสะอาดและเก็บรักษาช้อนปลูกนะคะ ภายหลังการใช้งานเสร็จแล้ว ควรล้างทำความสะอาด แล้วนำผ้ามาเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิม แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ
สอง ส้อมพรวน การใช้งาน ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช ไม่ควรใช้พรวนดินที่แข็งก็จะทำให้หักและงอง่ายนะคะ ความปลอดภัยในการใช้งาน ไม่ควรนำมาเล่นกันขณะทำงาน เพราะส้อมพรวนมีความแหลมคม อาจจะทำให้ได้รับอันตรายจากการใช้งาน ถ้าผู้ขาดความระมัดระวังค่ะ การทำความสะอาดและเก็บรักษาส้อมพรวนนะคะ ภายหลังการใช้งานแล้วควรล้างทำความสะอาดและเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิม แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ สาม จอบ การใช้งานจอบ ใช้สำหรับขุดดิน ถากหญ้า ขุดแปลง หรือใช้สำหรับขุดหลุมขนาดใหญ่ หรือกรณีใช้เสียมอาจจะทำให้ล่าช้า หรือไม่สามารถจะใช้เสียมขุดได้เพราะดินแข็งเกินไป ความปลอดภัยในการใช้งานจอบนะคะ ก่อนใช้งาน ควรตรวจสอบดูว่าจอบเข้าด้ามแน่นหนาหรือไม่ ขณะใช้งานก็ต้องระมัดระวังเพื่อนที่อยู่ข้างเคียง และอย่าลืมระวังเท้าของตัวเองด้วยนะคะ การทำความสะอาดและเก็บรักษาจอบนะคะ หลังการใช้งานแล้วล้างทำความสะอาดและใช้ผ้าแห้ง เช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิม แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ สี่ เสียม การใช้งานเสียมใช้สำหรับขุดหลุมปลูกต้นไม้ ส่วนมากนิยมใช้ขุดหลุมที่มีขนาดของหลุมเล็กลึก หรือใช้ในบริเวณที่แคบ ไม่เหมาะกับการใช้จอบ เวลาขุดใช้มือทั้งสองข้างจับด้ามเสียม ให้มืออยู่ห่างกันพอสมควร แล้วกดปลายเสียมลงในดินค่ะ ความปลอดภัยในการใช้งานเสียมนะคะ ก่อนใช้งานตรวจสอบสภาพของเสียมให้เรียบร้อยก่อน ในขณะปฏิบัติงานก็ให้ระมัดระวังไม่ให้ด้ามเสียมไปโดนคนข้างเคียงที่ยืนอยู่ใกล้เรานะคะ การทำความสะอาดและเก็บรักษาเสียม ภายหลังการใช้งาน ควรทำความสะอาดเช็ดให้แห้งด้วยผ้าแล้วทาน้ำมันกันสนิม จากนั้นก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ ห้า คราด การใช้งานคราด ใช้สำหรับย่อยดินและเก็บเศษหญ้าหรือแต่งแปลงปลูก การจับคราดใช้มือทั้งสองข้างจับด้ามคราดให้ห่างกันพอสมควร แล้วดึงเข้าหาตัวเองค่ะ ความปลอดภัยการใช้งาน ก่อนใช้ควรตรวจสอบว่าคราดอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้หรือไม่ และขณะการใช้งานควรระมัดระวัง ไม่ให้ด้ามคราดไปถูกคนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ การทำความสะอาดและเก็บรักษาคราด หลังจากการใช้งานแล้วทำความสะอาด และใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิม แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ หก บุ้งกี๋ การใช้งานบุ้งกี๋เราใช้สำหรับขนดิน ขนปุ๋ยคอก ขยะ หรือเศษใบหญ้านะคะ ความปลอดภัยในการใช้งาน ก่อนใช้ต้องเช็คหูหิ้วว่ามีความคงทนแข็งแรงหรือไม่ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานค่ะ การทำความสะอาดและเก็บรักษาบุ้งกี๋ เมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ล้างน้ำให้สะอาด และเช็ดหรือผึ่งให้แห้ง แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ เจ็ด พลั่ว การใช้งานพลั่ว เราใช้พลั่วสำหรับตักวัสดุที่ใช้ในการเกษตร เช่น ดิน ปุ๋ย หรือขยะค่ะ ความปลอดภัยการใช้งานพลั่วนะคะ ก่อนใช้งานควรตรวจสอบดูว่าชำรุดหรือไม่ เพื่อจะได้ซ่อมแซมให้เรียบร้อย ในขณะที่ใช้งานตักดินควรระมัดระวังไม่ให้ถูกเท้าหรือคนข้างเคียงนะคะ การทำความสะอาดและเก็บรักษาพลั่ว หลังการใช้งานทุกครั้ง ล้างน้ำให้สะอาด และเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิม แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ ตัวอย่างเครื่องมือการเกษตรที่ใช้กับงานพืชนะคะ มีดตอนกิ่งค่ะ การใช้งานใช้ตอนกิ่งมีลักษณะบาง ปลายแหลม ด้านคมโค้งเล็กน้อย ในส่วนปลายใช้สำหรับคว้านเปลือกที่ตอนกิ่งและขูดเนื้อเยื่อ แต่ถ้าไม่สามารถหามีดตอนกิ่งใช้ได้ เราอาจจะใช้คัตเตอร์แทนก็ได้ค่ะ ความปลอดภัยในการใช้งานของมีดตอนกิ่งนะคะ ในขณะใช้งานควรใช้อย่างระมัดระวัง โดยต้องไม่ให้หลุดมือเด็ดขาดเลยนะคะ ต้องไม่แกว่งเล่น เพราะอาจจะโดนตัวเองหรือโดนเพื่อนข้างเคียงก็ได้ค่ะ
การเก็บรักษาและทำความสะอาด มีดตอนกิ่งนะคะ หลังการใช้งานควรเช็ดทำความสะอาดทาน้ำมันกันสนิม และหยอดน้ำมันให้ทั่วโดยเฉพาะส่วนที่เป็นเหล็กค่ะ
มีดดายหญ้าค่ะ การใช้งานมีดดายหญ้าก็ใช้สำหรับดายหญ้าหรือถางหญ้าที่ขึ้นสูง ซึ่งไม่สามารถที่จะใช้กรรไกรตัดหญ้าได้ เราก็จะใช้มีดดายหญ้าแทนนะคะ
ความปลอดภัยในการใช้มีดไดหญ้านะคะ ก่อนใช้งานควรตรวจสอบดูว่าด้ามแน่นดีหรือไม่ ขณะใช้ต้องระมัดระวังให้มาก เพราะมีดไดหญ้ามีความคม อาจเป็นอันตรายต่อผู้ใช้และผู้ที่อยู่ข้างเคียงได้นะคะ และไม่ควรใช้มีดไดหญ้าแกว่งเล่นหรือหยอกล้อกันเด็ดขาดเลยนะคะ การทำความสะอาดและเก็บรักษามีดไดหญ้าค่ะ เมื่อใช้งานมีดไดหญ้าเสร็จแล้วควรล้างทำความสะอาด โดยใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิม แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ต่อไปเรามาดูกรรไกรตัดกิ่งกันค่ะ การใช้งานกรรไกรตัดกิ่งทำด้วยเหล็ก รูปร่างกระทัดรัด ใบกรรไกรมีลักษณะโค้งออก มีขากรรไกรสองอันหุ้มด้วยพลาสติก ระหว่างขาทั้งสองข้าง เพื่อดันให้ขาทั้งสองข้างอ้าออก และมีปุ่มกดล็อก เมื่อเลิกใช้งานจะอยู่ด้านข้างค่ะ ความปลอดภัยในการใช้งานกรรไกรตัดกิ่งค่ะ ขณะใช้งานควรใช้อย่างระมัดระวัง โดยไม่ให้หลุดมือเด็ดขาดเลยนะคะ หรือไม่แกว่งเล่นเป็นอันขาดค่ะ การทำความสะอาดและเก็บรักษา ภายหลังการใช้งาน ควรล้าง เช็ดทำความสะอาด ทาน้ำมันกันสนิม และหยดน้ำมันตรงบริเวณสปริงขากรรไกรและปุ่มล็อก แล้วเก็บเข้าที่โดยการแขวนไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปมาดูกรรไกรตัดหญ้าค่ะ การใช้งานกรรไกรตัดหญ้า ใช้ตัดหญ้าหรือตกแต่งรั้วต้นไม้ หรือตัดหญ้าในสนามที่มีมุมแคบๆค่ะ ความปลอดภัยในการใช้งาน ขณะที่ใช้งานควรระมัดระวังคนที่อยู่ข้างเคียง ไม่ควรใช้มือจับใกล้โคนกรรไกรมากเกินไป เพราะอาจจะพลาดไปโดนคมของกรรไกรได้นะคะ การทำความสะอาดและเก็บรักษากรรไกรนะคะ หลังการใช้งานควรทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิม แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ
ค่ะหลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาวิธีการใช้อุปกรณ์เครื่องมือทางการเกษตรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทั้งวิธีการเก็บรักษาเครื่องมือทางการเกษตร และการใช้ อุปกรณ์ทางการเกษตรให้ปลอดภัยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นการทำสวนเกษตรพอเพียงที่อยู่ในโรงเรียนของเรา หรือการปลูกผักหรือทำสวนเกษตรเล็กๆที่อยู่ บ้านของนักเรียนนะคะ ให้รู้จักวิธีการใช้อุปกรณ์ทางการเกษตร และวิธีการเก็บรักษานะคะ ถ้านักเรียนใช้อุปกรณ์ทางการเกษตรได้อย่างถูกต้องนะคะ นักเรียนก็จะช่วยทุ่นแรงนะคะ และทำให้งานของเรานั้นเสร็จรุ่ร่วง พร้อมทั้ง อุปกรณ์ทางการเกษตรของเราก็ มีระยะเวลาในการใช้นาใช้งานที่ยาวนานขึ้นนั่นเองนะคะ เช่นกันค่ะ การเก็บรักษาอุปกรณ์ทางการเกษตรที่ถูกต้องก็จะช่วยยืดระยะเวลาในการใช้งานได้ยาวนานเช่นกันค่ะ ให้นักเรียนนำความรู้ของวันนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ และนักเรียนอย่าลืมทำใบงานนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปลงในอัลบั้มกลุ่มไลน์ของเรานะคะ เจอกันสัปดาห์หน้ายังคงเป็นงานเกษตรเช่นเดิมค่ะ เป็นเรื่องอะไรนั้น แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ